คนรวยทำเนาะ
ค่ะ ตอนนี้ป้าก็นั่งรถเพื่อนนะคะป้าบอกแล้วว่าเพื่อนป้าเนี่ยที่มาเป็นคนขับรถให้ป้าเนี่ยนะคะถ้าเอาเอ่อความรวยประเมินก็ต้องร้อยล้านขึ้นไป ถ้าเอาระดับข้าราชการนี่ก็สี่เก้าขับค่ะ พูดให้คนหมั่นไส้เล่นน่ะ
ถ้าเอาอายุก็หกสิบขึ้น
ถ้าเอาอายุก็หกสิบขึ้นเพื่อนป้าบอก ก็เป็นความสุขของผู้สูงวัยนะคะ อย่านั่งนอนอยู่กับบ้านค่ะ จะเหงาหงอยเศร้าสร้อยและชีวิตจะสั้นนะป้ากะร้อยปีขึ้น เนี่ยค่ะวันนี้ก็ไปหลั่นล้ากันนะ
ครอบครัวทำไมมาตรงนี้เยอะ
นี่ชื่อหมู
สวัสดีแล้วยังอ่ะต้นแม่เนี่ย
อุ้ยนั่ง สวัสดีค่ะ
ขอให้ที่เพื่อนเนี่ยมาจากราชบุรี
สวัสดีค่ะป้าทุนดีมาบ้านเพื่อนนะคะสุภาลัยเชียงรายค่ะมางานมงคลสมรสของลูกเพื่อนนะคะ บ้านเขาน่ารักจังเลยอ่ะ อยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะเป็นบ้านที่สวยงามค่ะแล้วจะให้ดูนะคะว่าเพื่อนป้าทุนดีเนี่ยเขาจัดบ้านอย่างไรนะคะ ดูสิคะต้นไม้ใบหญ้าสวยไปหมดเลย เนี่ยค่ะเป็นนักปลูก นักตกแต่ง ดูสิ สวยงามมาก น่าอยู่จังเลยแถวเนี้ย
พี่ตัวนี้พี่ปลูกเองหรือซื้อมา ทำเองหมดเลย ทุกกระถาง
เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของบ้านไปอยู่ราชบุรีหกเดือน
เออไปเลย
ค่ะเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านบอกสิคะว่ามีวิธีแต่งบ้านอย่างไรให้สวยงามสดชื่นขนาดนี้ค่ะ
ก็เห็นอะไรสวยๆก็ จับมาวางแล้วก็จัดให้มันดูดูดีแล้วก็มันก็จะสวยไปเองอะค่ะ
จ้ะ ค่ะ จะสวยไปเองใช่ไหมเดี๋ยวป้าทุนดีก็จะให้เพื่อนคนนี้ค่ะไปบ้านป้าทุนดีที่ราชบุรีนะ
ใช่
สักสามเดือนหกเดือนน่ะบ้านป้าจะได้พลิกโฉมหน้าใหม่
และจ่ายเงินเดือนด้วยนะ
<laughs> จ้ะที่รักได้เลยจ้ะ
มุมนี่ก็สวย ไหนคนลาดลีไหนคนลาดลี
คนละลีสวัสดีค่ะ
สวยเหมือนเดิมเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปิดเดี๋ยวปิดปิดแป๊บนึงก่อนเอาพี่ทักใหม่ค่ะ คนละลีคนละลีขอบคุณมากนะคะคิดถึงไหมคนมีอะไรนะอารมณ์ศิลป์มีอารมณ์บรรเจิด ชีวิตดีดีทำอะไรก็สวยงามไปหมดอะ แต่เสียบลวดไม่ติดแค่นั้นเอง ไอเนี่ยเหรอ
เออแล้วคุณก็ไปดูไปดูของดูที่คุณบอกให้เราซื้อมาปลูก
จ้ะ
นี่ต้นต้นอะไรนะชงโคฮอลแลนด์เนี่ยเราปลูกไว้ตรงนี้ชงโคฮอลแลนด์และตรงที่ตรงนี้มันจะออกดอก ชงโคฮอลแลนด์ใบเป็นสีไอ้นั่นปะ นี่นี่
ใช่
มันกำลังออกดอกเห็นไหม
สวยมากเลยอ่ะ ชงโคฮอลแลนด์ค่ะ เดี๋ยวป้าพาไปใกล้ๆ ใบมันใหญ่นะ นี่น่าคบไหมคุณเจมจิตคนอย่างเงี้ยน่าคบไหม นี่เหมือนใบอ่อมแซบเลยนะที่คนเราอ่ะไปทำแกงอ่ะ เขาส่งมาให้เรานี่นี่ต้นอะไรน้องคุณจิต สวยเนอะ
อนุโม
อยู่ไหมคะคุณเจมจิต
น่าอยู่มากแต่ว่า
ค่ะ ชอบตรงไหนอะฮะ
ชอบทุกตรง
อืม
แต่ว่า
อืม
ทำแล้วต้องดูแล
ใช่
ต้องมีเวลาให้หรือมีคนสวนอย่างเงี้ย
แล้วนี่เขาจะต้องใช้คนกี่คนเนี่ย
จริงๆคนเดียวก็พอบริเวณบ้านขนาดนี้นะ
ค่ะ
แต่ต้องทำทุกวัน
อืม
วันละเล็กวันละน้อย
แต่ป้าทุนดีอ่ะแสนจะไม่มีแรง เขาทำบ้านน่ารักที่สุดเลยอ่ะคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รักการแต่งบ้านนะคะ นี่ต้นอะไรคุณเจมจิต คุณ คุณจันสวย นี่ต้นอะไรเนี่ยที่เหมือนใบหมากผู้หมากเมียเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นนี้ต้นอะไรคะ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรหมากแดงมั้ง
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หมากแดง เป็น
อื่นมันจะแดงแดงนะของเรามันไม่
ตัวนี้ไม่ใช่หมากแดง
คุณจันสวยแล้วเวลาทำสวนเนี่ยต้องจ้างคนมาช่วยไหมอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
แม่แม่เดี๋ยวก่อนนะขอเวลาขึ้นไปข้างบนหน่อย
ชอบของจุกจิก
น่ารักน่ารัก มาก
เพื่อนป้าทุนดีกับป้าทุนดีมีความต่างกันค่ะ ป้าเนี่ยเป็นคนชอบรกรก แต่เพื่อนป้าทุนดีเนี่ยชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ขยันขยันนะ เดี๋ยวป้าจะต้องย้ำแล้วย้ำอีกว่า เอ่อเป็นการให้สัญญาที่มั่นคงว่าเดี๋ยวเขาจะไปอยู่บ้านป้าหกเดือน ไปจัดบ้านป้านะป้ายินดีให้ทิ้งของที่รกๆของบ้านป้าทั้งหมด แต่มีเงื่อนไขว่า สิ่งที่เขาจัดตกแต่งให้บ้านป้าเนี่ยเขาต้องซื้อไปด้วย <laughs> หัวเราะนี่จริงใจมากเลยนะ <laughs> เสียงหัวเราะนี่จริงใจ จริงใจ จริงใจที่สุด
เรา
<laughs> เดี๋ยวมาอยู่ เดี๋ยวมาอยู่เชียงรายสักสามเดือนดีกว่า
ไปรัสเซียซื้อตุ๊กตานี่มาเนี่ย
กดไลค์แชร์ติดตามให้กับช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ